สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงสูตรเด็ดเคล็ดไม่ลับในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรีครับที่นี่เกษตรกรนั้นก็มีการรวมกลุ่มกันครับชื่อกลุ่มว่ากลุ่มเกษตรพอเพียงตำบลดอนคานั่นเองครับเขาคิดค้นสูตรปุ๋ยอินทรีย์ขึ้นมาครับซึ่งเป็นสูตรปุ๋ยที่มีความพิเศษอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปคุยกับชาวบ้านกันเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สูตรนี้มีชื่อสูตรว่าอะไรครับ
ส่วน ทำให้พืชได้ ให้งาม แล้วก็เจริญเติบโต แล้วก็สะสมต่อดอกในตัว
เป็นปุ๋ยอินทรีย์
ครับผม NC ชีวภาพ
ครับประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างสำหรับปุ๋ยอินทรีย์สูตรของเรา
ก็ใส่แล้วมันเจริญงอกงามเลย ถ้าไม้เชิญต้นก็ตีว่า10 วัน ถ้าไม้ล้มลุกก็อาทิตย์หนึ่งมองเห็นผล
เห็นผลเลย
ครับ
นะครับอย่างสูตรนี้มีส่วนผสมอะไรบ้าง
มีขี้งัว25 กิโลขี้ไก่25 กิโลขี้หมู10 กิโล ขี้ตะการอ้อย10 กิโล กระดูกป่น10 กิโล แล้วฟอสเฟต5 กิโล ลำละเอียดกับลำหยาบ5 กิโล แล้วก็กากละหง5 กิโล น้ำหมักชีวภาพจากปลาใส่สารเร่ง ซุปเปอร์พด2 400 มิลลิลิตร สารเร่งซุปเปอร์พด1อีกซองหนึ่ง แล้วก็สารเร่งซุปเปอร์พด3 1ซองสารเร่งพด6 1ซอง สารเร่งพด9 1ซองปุ๋ยชีวภาพพด12 1ซอง ก็นำวัตถุดิบทั้งหมดมาคลุกเคล้ากันเอาสารพดทั้ง5ชนิดมาละลายน้ำแล้วก็คลุกเคล้า ลงในส่วนผสมทั้งหมด แล้วนำน้ำหมักชีวภาพจากปลาจากสารเร่งซุปเปอร์พด2จำนวน400 มิลลิลิตรผสมน้ำแล้วก็ มาผสมกับ กองวัตถุดิบที่ผสมปุ๋ย แล้วก็ ขั้นตอนคลุกเคล้า แล้วก็ให้เป็นปรับความชื้นให้เข้ากัน แล้วก็จากนั้นก็นำมาหมักไว้ 4-6 เดือน ถ้าเสร็จแล้วก็เอามาบรรจุผงให้สมาชิกไปใช้ประโยชน์ ต่อไป
คุณผู้ชมครับนี่นะครับสูตรปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับของเกษตรพอเพียงตำบลดอนคานั่นเองครับสำหรับใครที่สนใจนะครับขอรับสารเร่งพอดอได้นะครับที่สถานีพัฒนาที่ดินใกล้บ้านของคุณผู้ชมครับหรือว่าโทรไปสายด่วนครับ1760นั่นเองครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพวกเราทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ